ทำอย่างไรหากต้องการจัดเก็บแชทกับคนที่เราไม่อยากจะคุยด้วย มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคน จัดการกับแชทที่เราไม่ต้องการจะคุยด้วยนะคะ หรือไม่ต้องการให้เขาติดต่อมาหาเรา โดยที่เขาไม่รู้ว่าเราเนี่ยจัดการแชทเข้าไป หรือว่าจัดเก็บแชทเข้าไปนั่นเอง มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เข้าไปที่ Messenger จากนั้นหาแชทที่เราต้องการจะจัดเก็บค่ะ หรือแชทที่เราไม่ต้องการจะคุยด้วยหาเลยนะคะ ถ้าเจอแล้วให้ทุกคนกดค้างไปที่แชทนั้นค่ะ กดค้างไปหนึ่งที จากนั้นพอเรากดค้างนะคะ เขาจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ก็จะมีคำว่าเก็บถาวรแล้วก็จะมีคำว่าจำกัด จะมีคำว่าเก็บถาวร แล้วก็จะมีคำว่าจำกัดนะคะ ถ้าทุกคนเลือกเก็บถาวรเก็บถาวรเนี่ย เรายังจะเห็นแชทเขาอยู่ เราจะยังเห็นข้อความของเขาอยู่ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเลือกจำกัด อันนี้เราจะไม่เห็นข้อความของเขาว่าเขาส่งอะไรมาหาเรานะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเลือกเป็นจำกัดเลยค่ะ และเขาก็ไม่รู้ว่าเรากดจำกัดแชทเข้าไป หรือว่ากดจัดการแชทเข้าไป ให้เราเลือกเป็นจำกัด โอเค ตอนนี้นะคะก็จำกัดเป็นที่เรียบร้อย เขาก็จะไม่สามารถส่งแชทมาหาเราได้ ถึงแม้ว่าเขาจะส่งมาแต่เราจะไม่เห็นข้อความของเขาค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ